ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring เบาะแสของ DLC เกือบทั้งหมดจะเล่าเรื่องราวของเมสเมอร์ทำให้การจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจำเป็นต้องเห็นรายละเอียดทั่วทั้งแดนเงาทมิฬซะก่อน การเล่าเรื่องในตัวเกมหลักกับ DLC เลยจะไม่เหมือนกัน เพราะตัวเกมหลักมีการลงรายละเอียดเนื้อเรื่องย่อยๆของสถานที่และบอสทีละตัว แต่เนื้อเรื่องของ DLC จะมีเรื่องหลักแค่ 2 ประเด็น คือเรื่องของเมสเมอร์กับเรื่องของมิเคล่าในคลิปแรกๆผมเลยจะโฟกัสไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง และเมื่อไหร่ที่เราได้เห็นทุกอย่างครบแล้ว ในคลิปสุดท้ายผมจะอธิบายสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่มีอยู่ในเบาะแสต่างๆให้อีกที แต่ผมก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเนื้อเรื่องของ Elden Ring ต้องใช้เวลานานเป็นปีกว่าแฟนๆจะหาข้อมูลมาถกเถียงกันจนได้ข้อสรุปที่คนส่วนใหญ่เห็นตรงกันทำให้ข้อมูลที่ผมมีอาจจะไม่ตรงกับที่เขาสรุปกันในอนาคตนะครับ หลังจากเอาชนะทั้งลาดานและม็อกได้ เราจะได้เจอกับเรดาที่ยืนอยู่หน้าดักแด้ของมิเคล่าซึ่งเธอเข้าใจว่าเราเป็นคนที่ได้รับการชี้นำของมิเคล่าเหมือนกัน เลยบอกให้เราสัมผัสมือแห้งเหี่ยวเพื่อตามมิเคล่าไปยังแดนเงาทมิฬและบอกว่าหากเราได้เจอกับผู้ติดตามของมิเคล่าคนอื่นๆ พวกเขาจะต้องให้ความร่วมมือกับเราแน่ จากนั้นเราจะได้เจอกับเฟย่าที่กางเขนทางสามแพร่ง ถึงเธอจะเป็นองครักษ์คนสนิทของราดาน แต่เธอก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับผู้ติดตามของมิเคล่าและบอกว่าหากเราต้องการความช่วยเหลือก็สามารถเรียกหาเธอได้ ส่วนผู้มีเขาที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน เขามีความแค้นต่อพฤกษาทอง แต่ก็ยังเชื่อในการชี้นำของมิเคล่า ซึ่งเขาจะมอบแผนที่เพื่อที่เราจะได้ตามรอยกางเขนของมิเคล่าไป การตามหากางเขนในพิกัดที่คนมีเขาให้มาจะพาเรามาเจอกับทหารเฒ่าอันบักและมัวที่ประตูใหญ่หน้าเมืองเบลูรัส ซึ่งอันบักจะแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้ติดตามของม็อก และบอกว่ามัวที่นั่งอยู่ใกล้ๆเป็นคนที่คอยหาของต่างๆให้กับผู้ติดตามของมิเคล่าโดยใช้พวกแมลงหาของช่วย อันบักเลยเตือนว่าอย่าเผลอไปทำร้ายพวกแมลงหาของเป็นอันขาด จากนั้นที่เมืองเบลูรัสหลังจากได้กุญแจห้องเก็บของ เราจะได้เจอกับหญิงชราผู้มีเขา แต่เธอจะไม่ยอมคุยกับเราเพราะคิดว่าเราเป็นคนของเมสเมอร์ที่ทำลายเมืองของเธอ และทำให้หอคอยถูกความมืดปกคลุม แต่เธอเชื่อว่าอสูรเทพจะช่วยเรื่องนี้ได้ เราเลยต้องไปฆ่าบอสอสูรเทพก่อน ซึ่งเราจะขอให้เฟย่ามาช่วยได้หลังจากชนะในตอนที่เรากลับมา หญิงชราจะกำลังกังวลเพราะเธอสัมผัสถึงพลังของอสูรเทพที่เราฆ่าไปไม่ได้ แต่พอเราสวมหัวสิงโตมาคุยกับเธอ เธอก็จะโล่งใจเพราะคิดว่าอสูรเทพยังไม่ตาย และขอให้อสูรเทพช่วยไปกำจัดเมสเมอร์และลูกๆของมาริกาให้ด้วยคำอธิบายของหัวสิงโตระบุว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำพิธีที่ยอดผู้กล้าจะสวมใส่ และเหมือนว่าอสูรเทพของชาวหอคอยเบลูรัสจะคล้ายกับการเชิดสิงโตของเรา คือมีไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายแต่เมื่อต้องทำสงครามกับกองทัพของเมสเมอร์ อสูรเทพก็ถูกใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้แทน ซึ่งเมื่อดูจากความสามารถที่ใกล้เคียงกันก็เป็นไปได้ว่าผู้กล้าที่ถูกพูดถึงก็น่าจะเป็นพวกผู้มีเขาตัวใหญ่ที่สามารถโจมตีหลายธาตุได้เช่นกันครับ จากนั้นเราจะเดินทางผ่านกางเขนทางสามแพร่งอีกครั้งเพื่อตามรอยกางเขนของมิเคล่าที่ผู้มีเขาให้ข้อมูลเอาไว้และได้เจอกับเฟรย่าเป็นครั้งที่2ซึ่งเธอจะชื่นชมความสามารถในการต่อสู้ของเราและเราจะสามารถถามเรื่องรอยแผลบนหมวกเกราะของเธอได้เธอเล่าว่าครั้งหนึ่งเธอเคยถูกพิษเสื่อมสลายที่บึงลีออเนียจนร่างกายของเธอเน่าเปื่อยแต่ก็ได้มิเคล่าช่วยดูดพิษออกให้รอยแผลนี้จึงกลายเป็นเหมือนการชี้นำของมิเคล่าสำหรับเธอพอคุยกันจบเราก็เดินทางต่อข้ามสะพานใหญ่มาที่ป้อมปราการเอนซิสซึ่งระหว่างทางเราจะได้เห็นค่ายที่มีสัญลักษณ์ของเมสเมอร์และร่างมากมายที่ถูกเสียบเอาไว้สองข้างทางตามฉายาของเมสเมอร์จอมเสียบที่กางเขนหน้าป้อมปราการเราจะเจอจดหมายที่เรด้าทิ้งเอาไว้ให้กับเหล่าผู้ติดตามของมิเคล่าซึ่งเธอบอกว่ามิเคล่าจะต้องไปที่ประตูเทพแห่งหอคอยที่ถูกเงาผนึกเอาไว้แน่แต่การจะทำลายผนึกเงานั้นได้เราจะต้องเผาต้นพฤกษาเงาให้ได้ซะก่อนภารกิจของเหล่าผู้ติดตามมิเคล่าจึงเป็นการตามรอยกางเขนที่มิเคล่าทิ้งเอาไว้และค้นหาเพลิงที่จะสามารถเผาต้นพฤกษาเงาได้เพื่อตามมิเคล่าไปที่หอคอยนั่นเองแต่ประตูหน้าป้อมจะถูกปิดเอาไว้ทำให้เราต้องหาทางอ้อมเข้าไป ข้างในนี้เราจะพบว่าที่นี่มีทั้งทหารของคาเรียและทหารของเมสเมอร์ที่ควรจะเป็นศัตรูกันแต่พวกเขากลับร่วมมือกันอยู่จนมาถึงห้องในสุดเราจะได้เจอกับเลลาน่าอัศวินจันทร์คู่ที่ดูแลป้อมปราการนี้และในการต่อสู้นี้เราจะสามารถเรียกเรด้าออกมาช่วยได้ซึ่งจากข้อมูลในไอเทมทำให้เรารู้ว่าเลลาน่าเป็นน้องสาวของเรนนาล่าอดีตภรรยาของราดากอนแต่เธอทิ้งพวกเดียวกันมาอยู่ฝ่ายเมสเมอร์จนได้ฉายาว่าดาบแห่งเมสเมอร์ทำให้ทหารของทั้งคาเรียและเมสเมอร์ที่นี่เป็นพวกเดียวกันนั่นเองถึงอย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องก็ยังไม่ได้หายไปไหนซึ่งจะเห็นได้จากวิชาจันคู่ของเลลาน่าที่แสดงถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กันส่วนเรนนาล่าก็ตัดเส้นผมของตัวเองและส่งมาให้น้องสาวด้วยเช่นกันหลังจากผ่านป้อมปราการเอนซิสมาได้เราก็จะเจอกับเลด้าอีกครั้งซึ่งเธอเล่าว่ากลุ่มผู้ติดตามของมิเคล่ามีที่มาต่างกันทำให้ในสถานการณ์ปกติคงไม่แปลกหากพวกเธอจะต่อสู้กันเองแต่ด้วยพลังมนต์เสน่ห์ของมิเคล่าทำให้ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งได้นอกจากนี้เธอยังเล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วมาริกาได้สั่งให้เมสเมอร์ฆ่าทุกคนในเมืองเบลูรัสด้วยเปลวเพลิงเพื่อเป็นการชำระล้างจึงไม่แปลกที่ผู้มีเขาจะมีความแค้นต่อพฤกษาทองเพราะที่นั่นเป็นบ้านของเขาแต่ในมุมมองของเลดาเธอมองว่าชาวเบลูรัสเป็นแค่เหยื่อที่แพ้สงครามเท่านั้นจากนั้นเมื่อเรามาคุยกับผู้มีเขาที่ยืนอยู่ใกล้ๆเขาจะมอบพิกัดกางเขนใหม่ให้กับเราและบอกว่ามิเคล่าได้สัญญาจะยอมสละทุกสิ่งเพื่อชดใช้สิ่งที่ฝ่ายพฤกษาทองได้ทำลงไปซึ่งมิเคล่าก็ทำตามสัญญาจริงๆโดยจะเห็นได้จากกางเขนของมิเคล่าที่แสดงถึงการยอมสละทุกสิ่งทำให้ถึงแม้ผู้มีเขาจะมีความแค้นต่อพฤกษาทองแต่เขาก็ยังเชื่อในการชี้นำของมิเคล่า พิกัดกางเขนที่ผู้มีเขาให้มาใหม่จะพาเรามาเจอกับเดนเพื่อนสนิทของเลดาซึ่งเราจะสามารถใช้ท่าประสงค์ปราบมือเพื่อท้าสู้กับเขาได้หากชนะเราจะได้อาวุธซึ่งเป็นวิชาต่อสู้มือเปล่ากับหมวกของเขามาอีกที่หนึ่งเราจะได้เจอกับทีโอลิเยที่เชี่ยวชาญเรื่องยาพิษในตอนนี้หากเรากลับมาหามัวเขาจะฝากเราเอาน้ำเชื่อมสีดำไปส่งให้ทีโอลิเยด้วยเพราะเขาเพิ่งหามันมาได้ทีโอลิเยเลยคิดจะตอบแทนมัวเพื่อเป็นการขอบคุณส่วนเราทีโอลิเยจะให้ยานอนหลับที่แม้แต่มังกรโบราณก็ยังไม่สามารถต้านได้เพื่อที่ในวันที่เราเหนื่อยเกินกว่าจะมีชีวิตเราจะได้กินยานี้แล้วหลับไปตลอดกาลซึ่งก็คือวิธีตายแบบไม่ต้องทรมานนั่นเอง จากนั้นเราจะเดินทางไปที่ปราสาทเงาเพื่อตามหากางเขนของมิเคล่ากันต่อ แต่พอมาถึงหน้าปราสาทมหารุนของมิเคล่ากลับแตกสลายทำให้มนต์เสน่ห์ของเขาหายไปด้วย เราเลยจะกลับมาเช็คกันว่าเมื่อไม่ได้อยู่ใต้มนต์เสน่ห์ของมิเคล่าแล้วมีใครย้ายฝ่ายบ้างหรือเปล่า เฟรย่าบอกว่าเธอจะไปตรวจสอบเรื่องคำสัญญาที่ราดานกับมิเคล่าเคยมีร่วมกัน และฝากเราบอกเลดาด้วยว่าเธอจะเคลื่อนไหวตามใจสักพัก ถึงอย่างนั้นเธอก็ยืนยันว่าจะไม่เป็นศัตรูกับคนของมิเคล่าเพราะการชี้นำบนบาดแผลของเธอที่มิเคล่าเคยช่วยเอาไว้ยังคงอยู่ เมื่อไม่มีมนต์เสน่ห์ของมิเคล่าหมอกที่คอยบดบังความคิดของอันบักก็สลายไปทำให้เขานึกถึงเรื่องที่ตัวเองเคยพยายามช่วยม็อกจากมนต์เสน่ห์อันบักที่มั่นใจในฝีมือการต่อสู้ของตัวเองและไปสู้กับมิเคล่าแต่กลับเป็นฝ่ายแพ้และโดนมนต์เสน่ห์กลับมา ในตอนนี้อันบักเลยกลายเป็นกลัวมิเคล่าและไม่อยากอยู่ข้างเขาอีกแล้วมัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนลูกที่ถูกทิ้งและถามเราว่าเขาควรจะทำยังไงกับความเศร้านี้ดีหากเราบอกให้มัวโศกเศร้าตลอดไปเขาจะตายไม่ไกลจากบทสงครามศักดิ์สิทธิ์แต่หากเราบอกให้มัวทิ้งความเศร้าไปเขาจะไม่ตายแต่หากเราไปตีแมลงของเขามัวก็จะออกมาสู้กับเราทำให้สุดท้ายเขาก็ตายอยู่ดีหมายความว่าตามเนื้อเรื่องแล้วไม่ว่ายังไงมัวก็ควรจะต้องตายในสักทางซึ่งเป็นผลดีกับเราในอนาคตโดยแมลงหาของของมัวจะมีอยู่2ตัวคือทางเหนือของบทสงครามศักดิ์สิทธิ์กับทางตะวันออกของป้อมปราการเอนซิสการที่มนต์เสน่ห์หายไปทำให้ทีโอลิเยเอาแต่นึกถึงเซนทรีนาซึ่งก็คือร่างครึ่งหนึ่งของมิเคล่าและการที่มิเคล่าเสียมนต์เสน่ห์ไปก็หมายความว่ามิเคล่าได้ละทิ้งส่วนที่เป็นเซนทรีนาไปแล้วซึ่งทีโอลิเยคิดว่านี่คือการเย้ยหยันของมิเคล่าที่ตัดสินใจทิ้งสิ่งที่เขาหลงใหลไปแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังอยากจะเจอกับเซนทรีนาอีกสักครั้งผู้มีเขาคือคนที่มีโอกาสกลายเป็นศัตรูมากที่สุดเพราะเขามีความแค้นต่อพฤกษาทองแต่เขาก็ยังไม่คิดย้ายฝ่ายและสนใจเรื่องการแก้แค้นเมสเมอร์ที่เป็นลูกของมาริกา เลดายังคงภักดีต่อมิเคล่าเหมือนเดิมแต่เธอกังวลว่าการที่มนต์เสน่ห์หายไปอาจทำให้คนอื่นๆกลายเป็นศัตรูได้อย่างที่เธอเคยบอกเอาไว้ว่าหากไม่มีมนต์เสน่ห์ของมิเคล่าพวกเธอคงฆ่ากันเองเลดาเลยคิดจะฆ่าใครก็ตามที่ไม่คู่ควรจะอยู่ข้างมิเคล่าซึ่งเราจะเสนอได้2ชื่อคืออันบักที่เป็นคนของม็อกและไม่อยากอยู่ข้างมิเคล่าแล้วกับผู้มีเขาที่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นศัตรูกับมิเคล่าแต่เขาก็ทิ้งภารกิจเดิมและเอาแต่คิดจะแก้แค้นเมสเมอร์ให้ได้ซึ่งเลดาก็บอกว่าจะลองคิดเรื่องนี้ดูจากนั้นเราจะมุ่งหน้ามาที่ปราสาทเงากันต่อที่หน้าทางเข้าเราจะต้องสู้กับฮิปโปสีทองซึ่งเราจะสามารถเรียกเฟรยากับผู้มีเขามาช่วยได้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนก็เดินทางมาที่นี่ด้วยเช่นกันแต่นอกจากสองคนนี้แล้วเรายังจะได้เจอกับอันบักที่ชั้นหนึ่งของปราสาทอีกด้วยซึ่งเขาเล่าว่าหลังจากที่ใครบางคนฆ่าม็อกก็มีคนนำร่างของม็อกมาส่งให้มิเคล่าเพื่อเป็นการชดเชยที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อยู่รับใช้ม็อกเพราะโดนมนต์เสน่ห์ของมิเคล่าเขาเลยมาที่นี่เพื่อหาเบาะแสว่ามิเคล่าคิดจะเอาร่างของม็อกไปทำอะไรจากนั้นที่ชั้น 7 เราจะพบว่าเฟรย่ามาที่นี่เพื่อหาว่าราดานกับมิเคล่าเคยสัญญาอะไรกันเอาไว้ซึ่งการที่เฟรย่ามาสืบเรื่องคำสัญญาของลาดานทำให้อันบักคิดว่าสิ่งที่เขาและเฟรย่าตามหาอาจจะเกี่ยวข้องกันแต่ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นเมื่อเราเจอม้วนจารึกพิธีลับที่พูดถึงพิธีลับแห่งประตูเทพซึ่งจะเป็นการนำดวงวิญญาณเทพกลับมาสถิตในกายเนื้อที่เป็นของเทพทำให้อันบักรู้ว่ามิเคล่าตั้งใจจะทำลายผนึกเงาเพื่อทำการชุบชีวิตราดานขึ้นมาในร่างของม็อกซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่หยามเกียรติกันมากแต่สำหรับเฟรย่าแล้วการชุบชีวิตราดานขึ้นมาถือเป็นเรื่องดี จากนั้นเมื่อเราแวะกลับมาหาเลดาเธอจะตัดสินใจได้แล้วว่าเธอจะฆ่าผู้มีเขา เพราะมองว่าสักวันหนึ่งความแค้นที่มีต่อมาริกาอาจทำให้เขาหันมาทำร้ายมิเคลาก็ได้ เพราะถึงจะละทิ้งทุกสิ่งแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นลูกของมาริกาอยู่ดี ซึ่งเราจะเจอเครื่องหมายของเลด้ากับผู้มีเขาอยู่บนดาดฟ้าของปราสาทจุดที่มีเรือวางอยู่เยอะๆ หากเลือกช่วยผู้มีเขา เขาจะมาช่วยเราในการต่อสู้กับเมสเมอร์ได้ แต่ quest ของเลด้าจะไม่ได้ไปต่อ หลังจากเอาชนะได้แล้วให้เรากลับมาคุยกับเลด้าอีกครั้ง เธอจะขอบคุณที่เราช่วยเธอกำจัดผู้มีเขา แต่พูดถึงเป้าหมายต่อไปคือทหารเฒ่าอันบัก ที่ถึงแม้เจ้าตัวจะบอกว่าเขาแก่เกินกว่าจะต่อสู้แล้ว แต่ไม่แน่ว่าสักวันเขาอาจจะกลับมาจับอาวุธ และสู้กับมิเคล่าอย่างที่เคยทำมาก่อนก็ได้ ซึ่งเครื่องหมายของเรด้ากับอันบักจะอยู่ในห้องเอกสารชั้นหนึ่งที่เราได้เจอกับอันบักก่อนหน้านี้ เราเลยต้องเลือกว่าจะช่วยผู้มีเขาหรืออันบัก ซึ่งโดยส่วนตัวผมแนะนำให้ฆ่าผู้มีเขาและช่วยอันบักเพื่อให้ได้ quest ที่ยาวกว่า และเมื่อเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วก็จะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปเผชิญหน้ากับเมสเมอร์ครับ
Mongrel intruder. That tarnished, it seemeth. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? Yet, my purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death. In the embrace of Messmer's flame. I will not suffer a lord devoid of light. No, mother, forgive me.
Soon tarnished. Wilt thou be taken in the jaws of the abyssal serpent, shorn of light?
หลังจากเมสเมอร์ถูกกำจัดเราจะสามารถกลับมาหาหญิงชราได้อีกครั้ง เธอจะดีใจมากที่พวกเมสเมอร์ได้รับกรรมที่ก่อเอาไว้ และให้แกงแมงป่องรสเลิศกับเราเป็นการขอบคุณ ส่วนผู้มีเขาหากเราไม่ได้ช่วยเรด้าฆ่าเขาและเรียกมาสู้กับเมสเมอร์ เรด้าจะคิดว่าคนที่ไล่ตามความแค้นแบบนี้สุดท้ายคงพาตัวเองไปตาย เธอเลยไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาด้วยตัวเอง แต่หากเราไม่ได้ช่วยเรด้าฆ่าผู้มีเขา แต่ก็ไม่ได้เรียกเขามาช่วยเมสเมอร์ด้วยเหมือนกัน ผู้มีเขาจะตัดพ้อที่ตัวเองไม่สามารถแก้แค้นได้ ซึ่งเรด้าก็มองว่าผู้มีเขาหมดกำลังใจจะจับอาวุธแล้วเลยไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาเช่นกันครับ